เมื่อวาน
ค่ะเมื่อวาน
เกิดอาการอึ้งกันทั้งแวดวงการเมือง
ตะลึงตึง
เรื่องของเรื่องก็คือคุณสุพันธุ์ มงคลสุธี อดีตประธานสภาอุตสาหกรรม3สมัยเปิดตัวเข้าสู่การเมือง
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ธรรมดาด้วยนะคะ
และเลือกที่จะเข้าไปอยู่กับพรรคของหญิงหน่อย
ไทยสร้างไทยแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้หัวหน้าทีมเศรษฐกิจให้กับไทยสร้างไทยด้วย
ไอ้ที่บอกว่าอึ้งก็เพราะว่าถ้าจะเข้าสู่การเมือง เขาคาดกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะถ้าจะเข้าสู่การเมืองจริงๆนะ น่าจะเลือกพรรคของสี่กุมารพรรคของอาจารย์สมคิด
ค่ะแล้วทำไมมาอยู่ไทยสร้างไทยล่ะ
พรรคสร้างอนาคตไทย แต่เอาเข้าจริงๆเลือกไปอยู่กับพรรคหญิงหน่อยเป็นเรื่องที่ตะลึงตึงๆพอสมควรวิเคราะห์กันหัวแตกเลยเมื่อวาน
ไทยสร้างไทย ค่ะ
เราจะไปกันที่
ไปถามคุณสุพันธุ์ มงคลสุธีแล้วกันไม่ต้องวิเคราะห์เยอะนะคะสวัสดีค่ะคุณสุพันธ์คะ
สวัสดีครับคุณสุพันธ์
สวัสดี ครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับไอ้เรื่องคุณสุพันธ์ตัดสินใจเข้าสู่การเมืองไม่ได้แปลกใจอะไรกันสักเท่าไหร่เห็นสัญญาณมาตั้งแต่ไกลแล้วล่ะ แต่ที่เขาเซอร์ไพรส์เขาอึ้งกันก็คือแทนที่จะไปอยู่กับอาจารย์สมคิดทำไมเลือกมาอยู่กับพรรคหญิงหน่อยทำไมเลยฮะแปลกใจจัง
ขอคำอธิบายว่ายังไงคะเชิญค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ได้เรียนท่านสมคิดแล้วว่า วันนี้เองเนี่ยผมมีโอกาสเข้ามาที่คุณหญิงหน่อยเพราะคุณหญิงหน่อยเนี่ยเปิดโอกาสให้ผมดูเรื่องเศรษฐกิจทั้งหมด
อืม
ผมคิดว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะเอกชนรู้เรื่องปัญหาเศรษฐกิจดี
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเอกชนเอง
อืม
เราอยู่ในภาวะที่เราเห็นวิกฤตต่างๆเรามีข้อเสนอแนะเยอะแยะมากมายที่ผ่านมาอาจจะได้รับการตอบรับและไม่ได้รับการตอบรับ
อืม ครับอืม
ค่ะ
ผมเองอยู่ในสภาอุตสาหกรรมทำธุรกิจ SME มาในสภาอุตสาหกรรมเรามีกลุ่มอุตสาหกรรมเยอะแยะไปหมดนะครับเราสามารถหาข้อมูลเราเป็นศูนย์แห่งการข้อมูลของภาคเอกชนอย่างจริงจัง
ครับ
ถ้ามีปัญหาขึ้นเนี่ยถ้าผมมีโอกาสไปอยู่ในภาครัฐ
ครับ ครับ ครับ
ผมก็สามารถที่หยิบเอาปัญหาต่างๆมาช่วยได้กลไกภาครัฐมีอยู่หลายกลไกที่สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายเรื่องเงินทุนเรื่องสนับสนุนนะครับเรื่องแก้กฎหมาย
ครับ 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 ครับ
นะครับระเบียบวิธีการที่จะทำให้เขามีความสะดวกขึ้นในการทำธุรกิจครับ
ครับ ครับ โอเคสองประเด็นประเด็นที่หนึ่ง บอกกล่าวอาจารย์สมคิดให้รู้ล่วงหน้าแล้วล่ะว่าจะเข้าสู่การเมืองแน่ๆและเลือกที่จะไปอยู่กับหญิงหน่อยประเด็นที่สองที่เลือกพรรคหญิงหน่อยก็เพราะว่าหญิงหน่อยเนี่ยเปิดโอกาสให้รับผิดชอบงานทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมดนี่ก็คือสองประเด็นที่บอกกล่าวกับอาจารย์
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับคือหญิงหน่อยเองเนี่ยเราคุยกันในเรื่องการช่วยเหลือรายเล็กนะครับผมอยู่สภาอุตสาหกรรมพยายามช่วย SME นะครับผู้ประกอบการรายย่อยโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นคนไทย
ครับ
อุตสาหกรรมไทยนะครับผลิตภัณฑ์ไทยเราทำเรื่อง
ครับ
Made in Thailand เราช่วย SME มาโดยตลอดทั้งที่ผมเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่แต่ผมเห็นว่าถ้าเขาแข็งแรงเศรษฐกิจประเทศไทยต้องแข็งแรงอย่างแน่นอนครับ
ครับ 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 ครับเอ๊ะแต่ว่าพรรคของอาจารย์สมคิดเขาก็เทไปที่ SME ตัวเล็กตัวน้อยเหมือนกันนี่มันต่างกันอย่างไรทำไมเลือกหญิงหน่อยไม่เลือกอาจารย์สมคิดยังแปลกใจอ่ะอธิบายอีกทีเอ้า
จริงๆแล้วเนี่ยท่านสมคิดก็มีความหวังดีนะครับท่านเองก็พยายามที่จะดึงนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาอยู่พอสมควร
ฮะ
ผมเองไม่ได้ขัดตรงนั้นแต่ผมคิดว่าวันนี้เราต้องสร้างนักลงทุนไทยให้เข้มแข็งขึ้น
อืม
BOI จะต้องปั้นอุตสาหกรรมไทยให้แฮนดิแคปอุตสาหกรรมไทยมีความ
ครับ
ได้ประโยชน์มากกว่าอุตสาหกรรมจากต่างประเทศเราจะต้องปั้นบริษัทใหญ่ๆของเราไปอยู่เมืองนอกให้เยอะๆนะครับแทนที่จะหากินในประเทศไทย 60 ล้านคน
ครับ ครับ ครับ
BOI ต้องทำหน้าที่เหมือนเจโทแล้วก็ผลักดันทุกอย่างออกไปให้เกิดประโยชน์มากที่สุดกับเศรษฐกิจในประเทศไทยและช่วยคนตัวเล็กให้มากที่สุดนะครับ
ครับ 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 ครับผมเข้าใจว่า ปัจจัยสุดท้าย ที่ใช้ในการตัดสินใจจะไปอยู่กับพรรคไหนจะไปอยู่กับใครมันอยู่ที่บทบาทของพรรคนั้นๆที่เขาจะมอบหมาย ถ้าจะไปอยู่กับพรรคอาจารย์สมคิด ก็จะมีดร.อุตตมะก็จะมีคุณสนธิรัตน์ก็จะมีคุณสันติก็จะมีใครต่อใครเยอะไปหมดเลย
อืม
ไม่แน่นะคุณสุพันธ์น่ะอาจจะไปยืนอยู่ลำดับที่7ที่8ที่9ก็ไม่ทราบแต่ว่าถ้าไปอยู่กับหญิงหน่อย
เบอร์หนึ่ง
อันดับหนึ่งหัวแถวทางด้านเศรษฐกิจถูกต้องไหม
เป็นหัวหน้าทีมใช่ไหมคะ
ทำอย่างที่คิดได้เต็มมือทำอย่างที่คิดได้เต็มมือถูกไหม
ครับครับ ถูกต้องครับอันนั้นก็เป็นส่วน
โอเคเป็นปัจจัย
เป็นหัวหน้าทีมไง
หนึ่งที
ชี้ขาด
เป็นหัวห่น้าทีมนำทัพ
ได้รับ
เป็นปัจจัยชี้ขาดเพราะไปอยู่กับหญิงหน่อยหญิงหน่อยเปิดเลยทำได้เต็มที่คิดอะไรอย่างไรเต็มที่แต่พรรคอาจารย์สมคิด
เศรษฐกิจ อืม
มันติดอยู่หลายคน
อืม
เผลอๆติดอยู่ที่หัวแถวกลางแถวเขาคิดอย่างไรต่างกันหรือไม่ กว่าจะทำอะไรแต่ละเรื่องนั้นก็คงจะต้องวิวาทะทางความคิดกันหนักพอสมควรนี่คือจุดตัดสินสรุปตามนี้นะครับ
อืม ชัดเจนนะคะ
ครับครับครับ
ชัดเจนนะ โอเค
ครับ ครับขอบคุณครับ
ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมคะใช้เวลาตัดสินใจนานไหมคะหรือว่ามันชัดอยู่แล้วด้วยข้อเสนอนี้
คือ ก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องลำบากใจสำหรับเอกชนที่จะต้องลงมาการเมืองว่าต้องเจอปัญหาอีกเยอะนะครับก็ต้องยอมรับว่าตัดสินใจหลายรอบโดนครอบครัวยับยั้งมาก็หลายทีแต่วันนี้ทุกคนก็มองว่าเศรษฐกิจเราต้องเดินหน้าครับเราต้องลงมาช่วยคนตัวเล็กจริงๆเราไม่เคยมีเจอวิกฤตอะไรเท่านี้มาก่อนครับ
ใช่ ค่ะ อ้าวครอบครัวยับยั้ง ค่ะ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นเราเองต้องยอมที่จะเข้ามาครับครับ
ครับ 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 คุณสุพันธ์คนที่ขวางคุณสุพันธ์เต็มที่เลยในการที่จะเล่นการเมืองเมียหรือลูกสาว
เออ
เมียหรือลูกสาวผมเดานะเมียหรือลูกสาวที่ขวางมากเหลือเกิน
เป็นคนในครอบครัวก็ไม่เขาก็เคารพในการตัดสินใจผมนะครับจริงๆแล้วก็พรรคพวกก็เยอะนะครับที่มาบอกนะครับว่าไปแล้วเนี่ยนะครับจะไม่ต้องจะต้อง
ฮะ ฮะ
ไม่จำเป็นต้องรู้ประวัติตัวเองคนอื่นจะทำให้เรารู้ประวัติตัวเองในอดีต
พร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วใช่ไหม
นะครับ เราก็ต้องเจออะไรเยอะมากทั้งนี้ผมไม่จำเป็นจะต้องเจอหลักสิ่งเหล่านี้เพราะเราทำธุรกิจด้วยความสุจริตใจโดยมาตลอดนะครับแต่จริงๆแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเจออะไรนะครับแต่สิ่งที่ผมมีอุดมการณ์คือต้องช่วยคนขนาดกลางขนาดเล็กให้ได้และเรารู้ว่าเราจะช่วยยังไงเรามีคนเก่งๆที่จะอยู่ข้างหลังอีกเยอะผมไม่สามารถมาได้ด้วยคนเดียวคนเก่งๆที่อยู่ข้างหลังไม่อยากเปิดเผยอีกเยอะมากที่พร้อมที่สนับสนุนและเราเอาคนเก่งๆนั้นเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยถ้ามาช่วยกันสนับสนุนในเรื่อง policy นโยบายและช่วยกันผลักดันอย่างจริงจังเนี่ยผมว่าประเทศได้ประโยชน์ครับ
ครับ ครับครับ ทุกคนก็รู้นะว่าหญิงหน่อยจุดยืนทางการเมืองไม่เอาสามปอไม่เอาสามปอ
เออ
คุณสุพันธ์ เป็นนักธุรกิจที่ครอบครัวก็ยังมีธุรกิจเยอะแยะ มาอยู่กับหญิงหน่อยที่ไม่เอาสามปอมันจะมีปัญหาตามมาจะมีความยุ่งยากตามมาอะไรอย่างไรหรือไม่
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับก็อาจจะมีความยุ่งยากตามมาก็ได้ครับแต่ผมเชื่อว่าผมบริสุทธิ์ใจผมไม่ได้
อืม
รังเกียจท่านในเรื่อง ปกติเลยครับแต่ว่าวิธีการทำงานอาจจะเห็นต่างกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสิ่งที่เรายึดมั่นคือเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้งให้ได้มุ่งสร้างเศรษฐกิจไทยนี่คือคติพจน์ในใจผมและของพรรคครับ
อืม อืมได้
อ่ะพร้อมรับพร้อมรับ
ทีมเศรษฐกิจของคุณสุพันธ์นอกเหนือจากคุณสุพันธ์มีใครอีกบ้างครับเปิดให้เห็นสักนิดหนึ่งสิครับ
ที่พอบอกได้
ที่พอบอกได้ที่พอ
เอา
ก็
บอกได้
ขอที่พอบอกได้
คงจะต้องมาอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะต้องให้เราพร้อมเราจะทำ เรื่องของภาคเอกชนเราในเรื่องของการทำงานการเมืองครั้งนี้ผมเอานำเอา รูปแบบของภาคเอกชนมาเราจะมีเหมือนกับองค์กรมีดูแลในแต่ละส่วนนะครับไม่ว่าจะส่วนพลังงานกฎหมายแรงงานนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีคนดูแลพวกนี้ครับที่จะมาช่วยและเราจะเปิดเป็นเฟสๆครับและทุกคนแต่ว่าทุกคนทำงานอยู่ข้างหลังอยู่แล้วครับ
ครับ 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 โอเค โอเคโอเคได้
อ่ะรอตามเป็นเฟสๆแล้วกันนะคะ
เอาใจช่วยคุณสุพันธ์
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ
<laughs> ขอบพระคุณครับคุณสุพันธ์ขอบพระคุณฮะ
ครับขอบคุณครับคุณ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีฮะ
ดนัยคุณวรครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ค่ะคุณสุพันธุ์ มงคลสุธีนะคะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไทยสร้างไทยพร้อมจะรับกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วมาตรวจสอบแล้วใช่ไหมคะคุณสุพันธ์
ต้องรับอยู่อย่างหนึ่งนะในทางการเมืองนะ พรรคหญิงหน่อยโอ้โห ออร่าบรรเจิดจริงๆเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะ
อืม ค่ะ
ไม่คิดว่าพรรคหญิงหน่อยสามารถจะไปเกี่ยวเอาคนระดับคุณสุพันธ์ มาร่วมทีมได้
ยังไม่รู้เปิดมาอีกอาจจะมีเซอร์ไพรส์อีกนะเพราะว่ายังมีทีมอยู่นะคะที่ยังไม่เปิด
ถ้าเทียบกันนะถ้าเทียบกัน นะ ระหว่างการเปิดตัว ทีมใหญ่ของสร้างอนาคตไทยของสี่กุมาร
ค่ะ
ครั้งที่แล้ว
ค่ะ
เทียบกับการเปิดตัวคุณสุพันธ์เมื่อวานเนี่ย
เป็นไงคะให้คะแนน
ราคาทางการเมืองต่างกันเลยนะ
ให้คะแนนให้คะแนนเลย
ราคาทางการเมืองต่างกันเลยนะ
อืม
ราคาทางการเมืองเมื่อวานของหญิงหน่อย ดีนะ
ออร่าพุ่งขึ้นมาทันทีใช้คำนี้ได้ไหมออร่าพุ่งขึ้นมาทันที
ดีนะ ดีนะ
อืม
ก็ครั้งที่แล้วที่พรรคสี่กุมารเขาเปิดตัวเปิดทีมเปิดอะไรตรงนี้อะไรคุณดูชื่อสิ
จังหวะไม่ดีเปล่า
มันไม่เกี่ยวกับจังหวะคุณดูชื่อสิ
อ๋อเหรอนี่พยายามหาทางเอ๊ะหรือจังหวะไม่ดีช่วงนั้น